อส มาริโอโสภานะคะเข้ามาทักทายพูดคุยได้นะคะเข้ามาทักทายร่วมพูดคุยได้นะคะ ปีหนึ่งก็มาเจอกันที่ประเทศไทยเดือนเนี้ยทุกครั้งทุกปี ก็เปลี่ยนไปกันด้วยทุกคนนะคะเนาะก็หน้าร้อนก็ ฤดูการเปลี่ยนก็ต้องดูแลสุขภาพไปตาม ฤดูกาลเนาะฤดูกาลจะดูดขึ้นไปเลี้ยงใบไม่ได้จะทำให้ต้นไม้ไอ้นี่ได้เนาะก็ต้นไม้ก็ยังทิ้งใบด้วยเนาะทิ้งใบลงมาเนาะ ในหน้าแล้งต้นไม้ก็จะสวยงามเนาะจะสวยงาม ในแบบฉบับของแต่ละชนิดที่เราโพสต์ลงไปเนาะก็จะมีเพื่อนมากดถูกใจแล้วมาคอมเมนต์ว่า นู่นว่านี่อะไรเงี้ยสวยมั่งดอกไม้สวยอะไรงี้เนาะที่เป็นไม้เนี่ยไม้ยืนต้นสูงๆอะเนาะก็เขาก็จะทิ้งใบแล้วก็จะออกดอกผลิดอกออกมาสวยงามมากแล้วก็ช่วงนี้ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆปอไหนแล้วเหรอจบแล้วค่ะจบแล้วตั้งค่าเรียบร้อยนะ ฝากดูพี่โคให้ด้วยไอพี่โคให้ด้วยนะขอจบก่อนเนาะค่ะเพราะว่า ก็มาแล้วยืนยันตัวตนเนาะก็ไลน์นี้ก็ขอจบก่อนทุกคนเลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะอะไรเงี้ยเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณอนันต์ศักดิ์เนาะ ไปดู น่าจะไปดูแทบทุกปีน่ะไปให้กำลังใจนักกอล์ฟหญิงนะเป็นเนาะ ก็เป็นกลับไปเป็นกำลังใจให้ <laughs> ใช่ผมจบแล้วตุ่มก็จบแล้วตุ่มก็จบแล้วค่ะก็ช่วยกันดูคลิปเนาะดูคลิปตอบใหม่อะไรเงี้ยเนาะ ก็ยัง จะโดนอีก <laughs> แล้วก็บอกให้มีปฏิสัมพันธ์เยอะๆใช่ไหม อะไรอ่ะ คลิปไม่ใช่ เพลงบรรเลงหรือว่าเพลงที่เป็นเนื้อร้องอะไรอย่างงี้เนาะ ก็อย่าไปคุณนิชาพาตะลุยคุณนิชาพาตะลุยนะคะ คุณนิชาพาตะลุยเนาะ dashboard อ๋อมันจะมีแจ้งใน dashboard มันก็จะมีแจ้งบางทีเราไม่ได้ไปตอบคอมเมนต์มันจะขึ้นที่ dashboard อะคลิปเรียวนี่แนะนำให้ทำสัก3คลิปเนาะ คลิปเรียวนี่เป็นคลิปที่ง่ายที่สุดเนาะเพราะว่า คือว่าไม่เรานาทีเราก็ไม่นี่เท่าไหร่เนาะเราก็ไม่ได้ว่า ไอ้นี่นาทีแล้วเนาะเพราะว่าถ้าคนที่เขายังต้องไปก็จะปลูกแถว ทางไปขึ้นทางไปทาง เส้นทางเขาปักเนาะเขาปักก็จะมีนะจะมีเนาะแล้วก็ได้ที่หนึ่งสักทีมีเพิ่งไปเมื่อคราวที่แล้วมีอารยาเนาะ แล้วก็มาเนี่ยมีมาแพตตี้ นอกนั้นก็เป็นต่างชาติหมดเลยไม่ได้ไลฟ์วันนี้ก็เพิ่งได้ครบเวลาที่เขาไอ้นี่ไว้พอดี <laughs> ครบเวลาที่เขากำหนดไว้พอดีก็เลยได้มาไลฟ์สดเป็นพื้นที่เก่าแก่เนาะก็จะมีต้นไม้ ที่เป็นต้นไม้ใหญ่เนาะต้นไม้ใหญ่ก็เป็นต้นตะแบกต้นพวกอะไรนะได้นะคะ คุณมาริโอโสภาเนาะ สวัสดีนะคะ ครับได้ค่ะต่างคนต่างไปชื่นชมกันเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณบุญเรืองนะคะ คุณฝันชัยก็ไม่ได้ไอ้นี่แล้วเนาะเราแค่ไอ้นี่เฉยๆ แค่ต้องการให้เพื่อนไปดูคลิป แต่การนาทีนี้มันก็ ปกติเนาะเมื่อวันก็ว่าจะไลฟ์สดพอปรากฏว่าติดไอ้นี่ไป23ชั่วโมงก็เลยไม่ได้ไลฟ์เนาะก็เลยในภาพนิ่งเช้าเนาะ คือการเปิดค่าการมองเห็นที่ดีที่สุดเนาะ เราจะใส่ภาพเราอย่างเดียวเลยก็ได้หรือว่าเราแจ้งมาเขาก็แจ้งพอเขา ไปดูไอ้นี่เสร็จเรียบร้อย เขาก็ กระเด้งออกมาบอกให้เราเลยว่าตั้งค่าได้เลยรีอุ่นเมืองนะคะ ตามสบายนะคะตามสบายเลยเนาะตามสบายเลย ก็เดี๋ยวก็จะลงแล้วเนาะ ลงแล้วเหมือนกันเพราะจะตอบคอมเมนต์เพื่อนทุกคนเลยที่เข้ามาคอมเมนต์ในคลิปของเราเนาะ ในคลิปเราหรือว่าในไอ้ อะไรอะที่เราโพสต์คือเมื่อวานนี้เนาะเอ้ยเมื่อวันเสาร์อาทิตย์นี้ไม่ว่างเนาะไป ให้กำลังใจสาวแพตตี้ นักกอล์ฟ จบเนาะมันก็จะได้ ตังกินขนมเยอะๆเนาะก็แล้วแต่เนาะถ้าคนขยันก็ทำคลิปเยอะคนที่ไม่ค่อยขยันก็ทำคลิปนิดสองคลิปดูไลฟ์สดเงี้ยเนาะมันก็จะเป็นวงกลมกันแล้วก็ ก็ต้องมีการปฏิสัมพันธ์กันเนาะปฏิสัมพันธ์คือการคอมเมนต์กันการทักทายพูดคุยมาเป็นกำลังใจให้เนาะคุณปาก็สวัสดีคุณมณีวันขอบคุณคุณพี่แขกนะคะขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีจะตอบคอมเมนต์เพื่อนทุกคนเลยที่เข้ามาคอมเมนต์ในคลิปของเราเนาะ ในคลิปเราหรือว่าในไอ้ อะไรอะที่เราโพสต์ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณพัชรมัยนะคะสวัสดีคุณพัชรมัย คุณพัชรมัยก็แวะเข้ามาร่วมพูดนี่ไม่ได้ไลฟ์สดเนาะเพราะว่าพอดีไม่ว่างเนาะไม่ว่างก็ไปดูไปให้กำลังใจนักกอล์ฟไทยเมืองไทยเนาะนักกอล์ฟโลกหญิงไทยเนาะมาเป็นกำลังใจให้เนาะคุณปาก็สวัสดีคุณมณีวันขอบคุณคุณพี่แขกนะคะขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีคุณละอองนะคะแวะเข้ามาทักทายได้นะคะคุณละอองแวะเข้ามาทักทายร่วมพูดคุยได้นะคะมาจับไม้จับแล้วก็ คุณอนันต์ศักดิ์ก็ทักทายคุณป้านะคะสวัสดีค่ะ ใช่ค่ะดูแลสุขภาพออกดอกเนาะช่วงนี้ก็จะออกดอกเยอะพญาเสือโคร่งเนาะก็สวยงามสวยงามเนาะ สวยงามแล้วก็ ไม่ได้ไปดูไลฟ์สดเพื่อนเนาะ ไม่ได้ไปดูไลฟ์สดเพื่อน สวัสดีคุณฝันชัยนะคะคุณบุญเรืองก็สวัสดีคุณฝันชัยนะมันก็ไม่รู้สิมันแล้วแต่บุคคลเนาะแล้วแต่บุคคล แล้วแต่บุคคลแต่ชอบตอบให้ชอบตอบที่เป็นมีกำลังจะเข้ามาหาคุณปามา ดูคลิปคุณปาดูไลฟ์สดคุณปาเนาะแล้วก็เสร็จแล้วเดี๋ยวก็เราก็จะไลฟ์สดต่อที่ไหนได้ ยังไม่ทันเลย ขนมไอ้นี่อร่อยอะไรเงี้ยเขาก็จะมาบอกว่าสวยน่ากินอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปคอมเมนต์เพื่อนเนาะในคลิปของเรา ขอบคุณนะคะหลวงพี่ที่เข้ามา ทักทายนะคะขอบคุณนะคะ เป็น กดไลค์อย่างเดียวเนาะกดไลค์อย่างเดียว มันก็แล้วแต่คนเนาะแล้วแต่คน ก็เลยจะโดนไอ้เนี่ยบ่อยโดนจำกัดแบบอะไรนะ แล้วก็ คุณอนันต์ศักดิ์ก็ทักทายคุณป้านะคะสวัสดีค่ะ ใช่ค่ะดูแลสุขภาพเป็นต้นไม้อะไรอีกอะเนาะแต่ที่เห็นเนาะสามอย่างสามชนิดนี่เนาะก็ หน้าฝนเอ้ยไม่ใช่หน้าไม่สวยงามเนาะยิ่งพญาเสือโคร่งนี่ก็สวยมากเลยเนาะพญาเสือโคร่งก็สวยมากเนาะก็พญาเสือโคร่งนี่ก็ ส่วนใหญ่จบเนาะมันก็จะได้ ตังกินขนมเยอะๆเนาะก็แล้วแต่เนาะถ้าคนขยันก็ทำคลิปเยอะคนที่ไม่ค่อยขยันก็ทำคลิปนิดสองคลิปคุณนิชาพา ตะลุยคุณนิชาพาตะลุยนะคะ คุณนิชาพาตะลุยเนาะจะร้อนจัดก็ ทุกหน้าเนาะทุกหน้าก็ต้องดูแลสุขภาพกันทุกคน ไม่ว่าจะหน้าฝนหน้าร้อนใส่เนาะ ก็อย่าไปใส่ถ้าใส่แล้วเวลาการตั้งค่าพอนาทีเราถึงเนาะนาทีเราถึงการตั้งค่าเราก็บางทีถ้ามาพูดคุยทักทายยืนยันตัวตนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณมาริโอมาพบกันนะคะร่วมพูดคุยทักทายนะคะไม่เจอกันมา 2-3 วันแล้วค่ะ ไม่เจอกันมา 2-3 วันแล้วเนาะว่าเราจะใส่ภาพเราอย่างเดียวเลยก็ได้เนาะเราก็มาไอ้นี่ว่าเราจะเอาเป็นภาพแบบไหนมันจะมีอะไรไอ้นี่ให้เราดูเนาะว่าทำเป็นกรอบกิ่งก้าน เพื่อจะแตกใบอ่อนใหม่ในหน้าฝนนะหน้าฝน ช่วงนี้ประมาณนั้น นมัสการค่ะทิติสัทโธ หนองตูมนมัสการนะคะหลวงพี่ กาดเนาะต้นไม้ แต่ในความแห้งแล้งมันก็จะมีความสวยเนาะมีความสวยของความแห้งแล้งเข้ามา แวะเข้ามายืนดูหน้าประตูบ้านนะคะถ้าไม่รีบไปไหนก็แวะเข้ามาทักทายในบ้านที่เป็นไม้เนี่ยไม้ยืนต้นสูงๆเนาะก็เขาก็จะทิ้งใบแล้วก็จะออกดอกผลิดอกออกมาสวยงามมากแล้วก็ช่วงนี้กำลังใจให้กันและกันเพราะว่ามันจะเป็นวงกลม บริษัทนี้การทำงานจะวงเป็นวงกลมเนาะจะหาจะ ไม่สามารถจะ ทำอะไรประจำได้ หมอมันไม่รู้สิอยากจะเขียนคำให้เพื่อนๆที่เข้ามาไอ้นี่ของเรานะมันก็เลยจะโดนบ่อยมันก็ประมาณนี้มันจะเป็นโดนบ่อย สุโค้งเนาะก็ดอกเขาก็จะสวย ครับรถอยู่ไม่สะดวกครับโอเคครับตามสบายนะครับ ตามสบายเลยค่ะปัญญาเนาะเพราะว่า คือ ถ้าเกิด มาแล้วเนาะเขามาหยุดดูหน้าคนที่ ยังต้องการนาทีนะก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึงเนาะ ถ้าเราทำ ในช่องทางที่หนึ่งของนักกอล์ฟเขาเนาะ กีฬาก็มีหลายชนิด ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลย